สวัสดีจ้าฉันคือเจ้าแรดฉันเป็นพี่ส่วนโน่นน่ะเป็นน้องนะจ๊ะสีชมพูเป็นน้องฉันเองโอ้ยโอ้ยช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วยถั่วงอกกับอาเต้าทึงกัดแม่ โอ้พี่เชอมีจ๋าวันนี้เดินเป็นนางงามเลยนะจ๊ะเพิ่งกลับจากโรงเรียนครับเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆยัง
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะวันนี้พี่สาวมีอะไร
คนที่เห็นโรงเรียนที่เป็นเป็น สัญลักษณ์เหมือนสมอเรือเสื้อเอี๊ยมสีน้ำเงินเข้มมาก
โอ้เหรอคะไปเห็นโรงเรียนไหนมา ตอนกลับมาใช่ไหม โอ้โหสองสาวค่ะเพื่อนๆกินขนมนะคะ
อืม
แล้วก็อุ้ยพี่เชอมีมีอะไรมาฝากน้องหรือเปล่าจ๊ะเนี่ยอุ้ย <laughs> มันมีสองตัวนะอุ้ยนี่ค่ะเลิกจากโรงเรียนมาวันนี้มีของมาฝากน้องด้วยอ่ะ
หนูใหญ่
ขนมห่อใหญ่เนี่ยเนี่ยมันคืออะไรพี่สาวซื้อมาฝากน้องใช่ไหม อะไรคะ
เลิศ
ฮะ
เลิศ
<laughs> แรด มันคือตัวแรดนั่นเองใช่ไหมเอ๊ะเราสีอะไรให้น้องคะ
สีชมพู
สีชมพูให้น้องเหรอคะสีชมพูให้น้องขอบคุณค่ะพี่สาวยัง อ่าขอบคุณค่ะเบามากเลย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อุ้ย ไหนคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเสียงดังแล้วนะคะเติมแบตแล้วนี่ของพี่ชมมีสีเขียวมันเป็นแรดนั่นเองอุ้ยแรดตัวสีเขียวแล้วก็ตรงนี้นะเป็นมือจับให้แบบอ้าปากงับๆนะคะเพื่อนของมินดาสีชมพูสวยจังนะโอ้ จ่องจองมากเลยอุ้ยทั้งกินทั้งของเล่นโอ้ยเยอะครบครันค่ะเพื่อนๆ
ใช่
แตนแตนแตน <laughs> สวัสดีจ้า ฉันคือเจ้าแรด ฉันเป็นพี่ ส่วนโน่นน่ะเป็นน้องนะจ๊ะ สีชมพูเป็นน้องฉันเองฮ่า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  โอ้ยหัวเราะอ้าปากค้างเลย <laughs> โอ้อันนี้เป็นพี่แรดนะคะพี่เชอมีตั้งชื่อให้ว่าอะไรดีคะ พี่ใหญ่ดีไหม
ไม่ใช่จำชื่อว่ากาย
พี่ใหญ่กายเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เสียงงอ
อ๋อ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะชื่อน่ารักมากอันนี้เป็นพี่ใหญ่นะคะเพื่อนๆสวัสดีจ้าฉันมีชื่อแล้วนะ โน่น เจ๊เชอมีคนที่รับฉันมาเลี้ยง เขาตั้งชื่อให้ฉันว่าถั่วงอกอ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 อก <laughs> อ่าเชอมีเราตั้งชื่อของน้องว่าอะไรน่ะน้องเล็กน่ะ หืม
ส่วนเอาจากเต้าหวน
เต้าส่วนเต้าส่วนกับถั่วงอก
อ๋อ
จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ ฉันเป็นน้องเล็กนะคะฉันชื่อว่า เต้าส่วนค่ะเจ๊คนนั้นน่ะเจ๊คน
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้าทืน
อ้าวสรุปให้ฉันชื่ออะไร
ต้าทืน
อ๋อโอเคค่ะเปลี่ยนชื่อแล้วเจ๊คนเนี้ยเจ๊คนที่รับฉันมาเลี้ยงจากร้านค้าเนี่ยเขาบอกว่าจะรับฉันมาเลี้ยงดูแลอย่างดีกับพี่ของฉันโน่น เขาตั้งชื่อให้ฉันว่า เต้าทึงอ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 ึง <laughs> โอ้
ทำอะไรอ่ะ
เต้าทึงอ้าปากค้างไปเลยค่ะนี่เต้าทึงของน้องมินดาส่วนของพี่สาวชื่อถั่วงอกนะคะเจ้าแรดพี่ใหญ่ถั่วงอกกับน้องเล็ก แรดน้องเล็กเต้าทึงสีชมพูน่ารักมากไหนจ๊ะพี่กับน้องคุยกันสิจ๊ะอุ้ยเป็นพี่น้องกันเหมือนเฌอมีมินดาเลยนะ
วันนี้เธอไปสวนกลางกันไหมจ๊ะ
อุ้ยจะไปสวนการอีกแล้วนะ
เด็กเจอลาวา
โอ้จะไปเจอนาวาอีกแล้วเพื่อนนาวานะจ๊ะ มินดาบอกสิจ๊ะบอกพี่เขาสิไปค่ะ
นี่ไงลาวาก็คือเฮลิคอปเตอร์
โอ้เฮลิคอปเตอร์ก็มา
เราเฮลิคอปเตอร์ชื่อนาวา
เหรอคะเฮลิคอปเตอร์ชนาวามีเฮลิคอปเตอร์มาเข้าฉากด้วยนะคะเพื่อนๆอ่าเอาวางลงได้เลยลูก
ได้มาได้กินเลยจ๊ะ
อย่าไปกัดเขานะ
โอเค
เจ้าแรด สองตัวสองพี่น้องน่ะเธอมีปากงับงับเขาน่ะเธอมีความพิเศษน่ะเธออย่าไปงับเขานะจ๊ะ <laughs> เธอเธอแกล้งเขางับเขาไม่มีใครเล่นกับพวกเธอนะจ๊ะ
พี่น้อง
หิวข้าวจังเลยหิวหิวน่ะออกมาจากร้านเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ เจ๊คนนั้นน่ะเขาบอกว่าจะเอามาเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีนี่ก็ยังไม่ได้ให้อาหารฉันเลย
นี่จ้ะ
โอ้โห นี่กินไดโนเสาร์เลยเหรอจ๊ะพี่ชอมี
ใช่แ
อาบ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 อร่อยมากไดโนเสาร์อร่อยมากเจ๊เจ๊มาใกล้ๆสิ แขนเจ๊น่ะมันเหมือนไก่ต้มน้ำปลาเลยนะจ๊ะ <laughs> ฉันขอกินได้ไหม
เท่เลยเนี่ย
ไหนไหนขอชิมแขนเจ๊หน่อยนะ โอ้เจ๊ แขนเจ๊อร่อยมากว้ายเหมือนไก่ต้มน้ำปลาเลยนะจ๊ะ อืมอร่อยจริงๆนะ
ได้เวลาพลัง
โอ้ยแขนเจ๊เขาอร่อยมากโอ้เจ๊
ส่วนหนึ่งยนต์
อืมฉันก็หิวเหมือนกันนะจ๊ะเนี่ยออกมาจากร้านกับพี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยเจ๊ เจ๊ฉันขอชิมแขนเจ๊เหมือนพี่ได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้เดี๋ยวพี่ไดโนเสาร์ให้
สีอะไรอะฉันไม่กินอันเก่าของพี่นะ
แล้วเราจะกินอะไรช้างไหมน่ะ
เอาช้างก็ได้อุ้ยฉันเป็นฮิปโปฉันจะกินช้างให้ดูนะจ๊ะ <laughs> เพื่อนๆคอยดูนะจ๊ะไหนจ้าช้างน่ะไหน โอ้ยพอดีปากฉันเลย อ๋อ อร่อยมากค่ะช้างตัวนั้นอร่อยมากนะมินดา และระหว่างที่สองฮิปโป
อุ้ย
กำลังกินอาหารนั้น
ดู อันนี้บาท
โอ้โหพอดีปากเลยนะจ้าไข่ไดโนเสาร์ <laughs> ระหว่างที่สองฮิปโปพี่น้องนะกำลังกินอาหาร
หยำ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 
ก็มีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น
หยำหยำ
มินดาจ๋ามินดามีเซอร์ไพรส์พี่สาวใช่ไหมจ๊ะ
อืม
มินดามีอะไรให้พี่เอ่ย
ไม่เคยใครมาค่ะว้า
โอ้นี่ไงคะมินดาบอกพี่สาวไปกดไข่มาค่ะพี่สาวอุ้ยมินดามีอะไรมาโชว์
มาดูสิ
ไหนเปิดดูซิไข่มินดาไปกดไข่มานะวันเนี้ยมินดาไปแอบกดมาตอนพี่สาวไปโรงเรียนนะ
ที่ไหนอ่ะ
<laughs> อาซีเจค่ะเออเพราะว่ามินดาจะเอาเซอร์ไพรส์พี่ไงไหนแม่แกะให้มา
เก็บไม่ได้อ่ะ
ไข่สีเขียวนะคะให้ดูซิข้างในเป็นอะไรจ้าเพื่อนๆอุ้ยน่ารักเชียว ดิงดิง พี่สาวน้องฝากอะไรมาให้
คุณเจ
เนี่ยออกมาจากไข่สดๆร้อนๆอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยนี่ไงเพื่อนๆจ๋าน้องมินดากดไข่มาเซอร์ไพรส์พี่สาวค่ะ
โอ้ไม่ได้ มี
มันคือแพนด้าอุ้ยมีคนอยู่ในตัวแพนด้าว้าว โอ้ถั่วงอกเจ้าจะกินทุกอย่างไม่ได้นะจ๊ะ เจ้ากินทุกอย่างแบบเนี้ยเจ้าจะตะกะตะกามเกินไปแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยเจ้าก็กินเจ๊คนนี้ทั้งตัวนะ
ไม่เราแข็งแกร่งเราคือ The Heart
พี่ของฉันน่ะเขากินไข่ไดโนเสาร์ไปแล้วเดี๋ยวฉันน่ะก็จะกินไข่เหมือนกันโอเคไหม
จะพาเกิมเนี้ย
อืมน้ำน้ำน้ำอุ้ยมีของแถมด้วยอุ้ยมินดา
มีของแถมด้วย
โอ้ยมินดา
ฉันก็มีของแถม
โอ้ ตอนนี้เต้าทึงกินแพนด้าไปเป็นตัวเลยค่ะกะว่าจะกินไข่นะคะแต่แจ็คพอตที่กินแพนด้านะมินดาจัดเสิร์ฟถึงปากเลย
เอาคนนี้ออกสิ
โอ้นั่นก็กินช้างกินช้างไปทั้งตัว
กินเด้อ
โอ้โหจะเลี้ยงไหวไหมเนี่ยพี่สาว
แล้วไหนนี
พี่สาว
่
<laughs> พี่สาวจะเลี้ยงอาเต้าทึงกับถั่วงอกไหวไหมคะ
ไว้เดี๋ยว
เขากินจุมากเลยอะ อุ้ยกินอะไรไปอีกแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย รถ
<laughs> กินรสกินไม่เลือกเลยโอ้โห ตะกะตะกามมากเลยนะคะโอ้ยสีสันสวยนะจ๊ะโอ้ยพอได้อาหารดีๆอย่างนี้นี่เองสีถึงสวยสดอยู่ตลอดนะจ๊ะถั่วงอก
แม่แม่แม่
เจ๊ไม่เจ็บหรอ
ไม่เจ็บฉันคือดอกฮัท
โอ้เจ๊แข็งแกร่งอ๋อโอ้ฉันลืมไปว่าเจ๊แข็งแกร่งโอ้อ๋ออ๋อ โอ้ยโอ้ยช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วยถั่วงอกกับอาเต้าทึงกัดแม่ โอ้ยช่วยด้วยเต้าทึงกับถั่วงอกลุมกัดแม่โอ้ยโอ้ยเจ็บปวดเหลือเกิน เฌอมีมินดาช่วยแม่หน่อยเร็วๆโอ้ยเต้าทึง
ไม่เราเป็นเจ้าของของสองคนนี้
อ๋อรีบบอกให้เขาปล่อยแม่สิถ้าเป็นเจ้าของอ่ะโอ้ขอบใจจ้า
เป็นคือเจ้าผู้ได้ฉันจะกัดเกณฑ์
โอ้ ยโอ้ย เฌอมีมิ ดา เต้าทึงกับถั่วงอกกัดมือแม่อีกแล้ว โอ้โอ้ โอ้ยขอบใจจ้า
ก็ฉันหิวอ่ะ
หิวเหรอจ้า โอ้อ่ะอ่ะแบ่งให้นิ้วนึง เอาคนละนิ้วนะ เอาไป วินิ้วหายเหลือสามนิ้วเอาไป
ไม่นะเกิดอะไรขึ้น
อุ้ย นิ้วหายหมดเลย
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
<laughs> โอ้ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มกันนะจ๊ะเนี่ยจะเลี้ยงยังไงไหวจ๊ะเต้าทึงกับถั่วงอก โอ้โห
แม่จ๋าแล้ว
อุ้ยดูแขนดูแขนพี่สาวสิจ๊ะมีสติกเกอร์สติ๊กทูอะไรติดมาด้วยเนี่ย <laughs> เหมือนจ้าเหมือนสักลายจ้า
แม่มันเหมือนสักลายไหมคะ แม่จ๋าแล้วมันออกได้ไหมอ่ะ
ไหนคะ
เนี่ยไม่ใช่สติกเกอร์ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่สติกเกอร์ค่ะไม่ใช่สติกเกอร์
มันเป็นอะไรอ่ะ
เขาเอ่อ paint ติดมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้ดูดิ
ดีแล้วจ้าเด็กๆจะได้ไม่แกะค่ะโอ้
ดูดิ ดูดิดูดิ
โอ้โอ้เจ็บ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 โอ้
เอาดินโฟหนึ่งถ้วยค่ะ
อะไรนะจ๊ะถั่วงอก
เอาดินโฟหนึ่งถ้วย
ถั่วงอกมาขอกินเย็นตาโฟแม่เหรอจ๊ะ
ใช่
โอ้ยไม่อิ่มนะคะเราจะไปหาที่ไหนแล้วมันค่ำแล้วนะเนี่ยร้านขายเย็นตาโฟก็ไม่มีสงสัยต้องให้เจ๊คนเนี้ยเจ๊คนเนี้ยที่รับเลี้ยงมาเนี่ยหามาแทนหาอย่างอื่นแทน
นอนแล้วเนี่ย
เออถ้างั้นหิวมากก็ไปนอนก่อนแล้วจะหายหิวนะจ๊ะ
ไม่ เรายังไม่กินข้าวเลยเนี่ย
เข้าใจไหมจ๊ะ ไปนอนซะแล้วจะได้หายหิวนะจ๊ะถั่วงอก
ไม่ฉันจะอดแล้วนะฉันหิวข้าวแล้วเนี่ย
กินแขนเจ๊คนนี้ก่อนจ้ะเนี่ยเนี่ยแขนเจ๊คนนี้จ้ะ
ไม่ เวียเวีย
อืมเจ๊เขาผิวออร่ามากเลยนะจ๊ะไม่อร่อยเหรอเนี่ย
เธอ
<laughs> กินแขนเจ๊เขาเลย
อร่อยอย่างเดียวฉันจะกินเอง
โอ้ยจะมากินแม่ได้ยังไงถั่วงอกโอ้ยแม่เป็นแม่ของเจ๊เขานะมากินแม่อีกแล้วโอ้ย
ไม่เธอเป็นแม่
โอ้ยดูสิคะเด็กๆถั่วงอกกินจุมากโอ้อาเต้าทึงก็มา
ป้าจ๋าที่
โอ้ โอ้ยแล้วแม่เจ็บหมดแล้วนะจ๊ะโอ้ยทำไมทำไมกัดแขนกันอย่างนี้ต้องหาตะกร้อมาครอบปากแล้วเนี่ย <laughs> ต้องหาตะกร้อมาครอบปากแล้วฮิปโปอาจแรดสองตัวนี้โอ้ เอ้าหลุดแล้วหลุดแล้วดิ้นจนหลุดเลย เอ้า ถั่วงอกกับเต้าทึงจะมากินแตงโมกันเหรอจ๊ะ โอ้ยเอากินเลยจ้ากินเลยกินเลยเอาแม่จัดเสิร์ฟเอาเลยจ้าเอาเลยจ้าถั่วงอกเต้าทึง มาเลยมาเลยเอาเลยจ้าเอาเต้าทึงเต้าทึงกินเลยจ้า โอ้ยใจเย็นๆนะจ๊ะสองเด็กน้อยอย่าเพิ่งแย่งกันนะจ๊ะเอาเต้าทึงขยับมาโอ้แน่นอนเลยนะคะ ถั่วงอกกินจุเลยอ่ะพี่สาว
ก้อนใหญ่ไหม
ท้องใหญ่มากค่ะนี่นี่โอ้ยดูตัวใหญ่ขึ้นเลยค่ะเด็กๆโอ้อาจจะเสิร์ฟจะเสิร์ฟแตงโมแตงโม
ตื้อ ตื้อ ตื้อ
โอ้เอาเต้าถึงเต้าถึงมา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 เร็วๆจะได้โตทันพี่เร็วๆจะได้โตทันพี่ถั่วงอกนะเต้าถึง
มันจะสีโตแล้ว
โอ้เห็นไหมคะอุ้ยอ้วนมากเลยอะ
โตแล้ว
ดูสิดูถั่วงอกตัวอุบอ้วนมากกินเยอะอะเต้าถึงล่ะอุ้ยเต้าถึงยังหุ่นเพรียวอยู่เลยนะจ๊ะ
ไอ้ถึงถึงเพีย
<laughs> กินน้อยไงจ๊ะ
นั่นมาก็ได้เลย
โอเคจ้ะเพื่อนๆวันนี้ฉันกับน้องสาวเต้าถึง ขอมารายงานตัวเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเต้าถึงกับพี่ถั่วงอกไว้ด้วยนะจ๊ะ
ตาม
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะเนี่ย ฝากกดติดตามเจ๊เฌอมีกับน้องมินดา <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้พี่เต้าถึงกับอ่ะน้องเต้าถึงกับพี่ถั่วงอก ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายอาเฌอมีบ๊ายบายสิเฌอมี มินดาบ๊ายบายเพื่อนๆเร็วจุ๊บๆค่ะ สวัสดีค่ะ